กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและกรมประชาสัมพันธ์จัดการเสวนาชุมชนรู้ทันภัยไซเบอร์นำเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์และผู้นำชุมชนในท้องถิ่นทั่วประเทศร่วมเฝ้าระวังภัยออนไลน์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนใช้งานเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
ปัญหาไซเบอร์ถือเป็นปัญหาสำคัญของชาติที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศรัฐบาลจึงมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและรอบด้านโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายที่สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและรูปแบบกลโกงของมิจฉาชีพควบคู่กับการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติจัดแผนการสร้างการรับรู้ภัยออนไลน์แก่ประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมโดยนำร่องดึงผู้นำชุมชนท้องถิ่นทั่วประเทศมาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังภัยไซเบอร์มีการจัดเสวนาหัวข้อชุมชนรู้ทันภัยไซเบอร์ทั้งแบบการร่วมรับฟังในส่วนกลางและผ่านออนไลน์ผ่านเพจ เอ็น บี ที Connect โดยศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวย้ำว่าเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ตลอดจนผู้นำชุมชนเป็นผู้ที่มีบทบาทด้านการสื่อสารช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศท่ามกลางปัญหาการหลอกลวงจากกลโกงในรูปแบบต่างๆของมิจฉาชีพจึงเร่งปราบปรามควบคู่กับการสร้างความรับรู้ให้กับประชาชนในทุกระดับให้รู้เท่าทันอยู่เสมอและมีภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะรูปแบบกลโกงที่มิจฉาชีพจะใช้หลอกลวงโดยใช้หลักทางจิตวิทยาเปลี่ยนรูปแบบไปตามสถานการณ์ซึ่งปัจจุบันเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและสถานการณ์อุทกภัยจะมีการหลอกลวงขอรับบริจาครวมถึงการหลอกโดยทั่วไปจะยังคงใช้ลักษณะการหลอกรูปแบบเดิมๆคือการสร้างสถานการณ์ให้หวาดกลัวตื่นตระหนกมาข่มขู่หรือหลอกให้รับผลประโยชน์ที่สำคัญในปัจจุบันยังมีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาใช้หลอกลวงให้สมจริงมากขึ้น
จะใช้หลักจิตวิทยาเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในเร็วๆนี้ก็จะมีการหลอกลวงขอรับบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นไปช่วยทหารก็มีเวลาเรามีภัยพิบัติก็จะมีมิจฉาชีพออกมาทำตัวว่าจะมารับไปช่วยเหลือก็มีแต่ว่าในเรื่องทั่วๆไปในลักษณะของการหลอกลักษณะให้เราโอนเงินว่าจะหลอกเป็นเพื่อนหรือหลอกเป็นอะไรเนี่ยก็ยังมีรูปแบบเดิมๆที่จะหมุนไปหมุนมาฉะนั้นเนี่ยจะเลือกเอาบุคคลที่อาจจะมีจุดอ่อนในด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ส่งข้อมูลนั้นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาทำให้เราหลงเชื่อได้แต่การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา
ด้านพันตำรวจเอกเกรียงไกรพุทธไทยสงฆ์ผู้กำกับการกลุ่มงานสนับสนุนทางไซเบอร์กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกล่าวว่าการใช้ เอ ไอ ของมิจฉาชีพทำให้การหลอกลวงมีความแนบเนียนตรวจจับได้ยากโดยเฉพาะการใช้ปลอมเสียง Voice Cloning
เทคโนโลยี เอ ไอ เนียนมากขึ้น ภาพเคลื่อนไหวเริ่มที่จะเข้ามามากขึ้น เราอาจจะบอกว่าเขาเป็นคนจริงเนี่ยคุยกับเราอยู่ อันนี้ต้องระมัดระวัง เหตุผลที่มันต้องพัฒนาเทคโนโลยีมันไปเตรียมรอแล้ว แล้วก็อีกการที่จะมาหลอกคนไทยเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือต้องใช้คนไทย ถ้ามันยังอยู่ในประเทศไทยนะมันโดนจับแน่นอน มันจำเป็นต้องเอาไปต่างประเทศ สมัยก่อนมันยังพอมีไปได้ ปัจจุบันเนี่ยการเอาคนไทยออกไปต่างประเทศเพื่อไปทำ call center เนี่ยมันมีความเสี่ยงมากขึ้น ปัจจัยเริ่มไม่เอื้อกำลังจับตาอยู่ว่ามันจะเริ่มใช้ความสามารถของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาช่วยเป็นกลไกเครื่องมือในการหลอกลวงมากแค่ไหน ในต่างประเทศเริ่มเห็นมีแล้วในเช่นเรื่อง voice cloning ปลอมเสียงหลอก
ทั้งนี้การเสวนาผู้นำชุมชนครั้งนี้ มุ่งหวังให้เกิดความรู้ในวิธีและรูปแบบใหม่ๆของมิจฉาชีพในยุค เอ ไอ วิธีป้องกันและแก้ไขเมื่อเกิดปัญหา รวมถึงการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังภัยออนไลน์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน ใช้งานเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มายชโย รายงาน